แคทอาทิติยาค่ะ ร้อยตำรวจโทหญิงอาทิติยาเบญจะปักนะคะ สังกัดสำนักงานเลขาธิการตำรวจแห่งชาติค่ะ แคทก็เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ ในการประกวดในครั้งนี้นะคะ ซึ่งตัวของแคทเองเนี่ยก็ทำรับราชการมานะคะ เป็นเอ่อข้าราชการตำรวจนะคะ แล้วก็มีผลงานเพลงในเรื่องของเพลงลูกทุ่งนะคะ เพลงหมอลำนะคะ เป็น organizer ด้วย แล้วก็รวมถึงตัวของแคทนะคะ ก็ยังได้มีโอกาสนะคะ ได้ไปประกวดนะคะเอ่อเป็นตัวแทนประเทศไทยในครั้งนี้ แคทก็จะนำเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะ เกี่ยวกับหมอลำศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร้องเพลง การแสดงต่างๆนะคะ สู่สากลชาวโลกค่ะ
จะเตรียม talent อะไรไปโชว์ที่งานนี้ครับ
รอบนี้นะคะแคทก็ตั้งใจนำศิลปะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องแต่งกายนะคะ ในเรื่องของการร้องเพลงรวมถึงศิลปะการร่ายรำนะคะ ของหมอลำโดยไทยแท้เลยนะคะ ไปนำไปโชว์ที่
ก็ติดตามนะครับ Miss Culture Global International ที่อินโดนีเซียนะครับ ช่วงเดือนมีนาคม วันนี้เราเปิดตัวครั้งแรกนะครับ แต่เราจะมีรางวัลอีกหลายๆยกนะครับ ที่เรียกว่า ให้งานนี้เกิดแล้วก็เรียกว่าแจ่มจรัสในวงการประกวดต่อไปครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็มีนักข่าวมายี่สิบกว่าคนเนาะ
อ่า
สวัสดีค่ะ แคทอาทิติยาค่ะ ร้อยตำรวจโทหญิงอาทิติยาเบญจะปักค่ะ Miss Culture Global International Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งตัวแคทนะคะก็เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ ไปประกวดนะคะที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมค่ะ เอ่อสำหรับการเตรียมตัวของแคทนะคะ แคทก็เตรียมตัวในเรื่องของหนึ่งในเรื่องของภาษาเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของปรับการปรับบุคลิกภาพนะคะ หรือไม่ก็ในเรื่องของการแต่งตัวต่างๆบุคลิกภาพต่างๆ การแต่งหน้าทำผมต่างๆค่ะ แล้วก็มีการ train ในเรื่องของการเดินแบบด้วยนะคะ แคทก็อยากจะนำเอ่อวัฒนธรรมของประเทศบ้านเรานะคะ ไปสู่สากลชาวโลกค่ะ ซึ่งตัวแคทเองเนี่ยก็มีผลงานเพลงนะคะ เป็นเพลงลูกทุ่งนะคะ เพลงหมอลำนะคะ ก็ร้องเพลงหมอลำได้เอ่อรำหมอลำได้ แล้วก็การแสดงก็จะมีผลงานในเรื่องของหมอลำนะคะ แคทก็ตั้งใจที่จะเอาหมอลำของเราเนี่ยไปเผยแพร่นะคะ เป็น international นะคะ ให้สู่สากลชาวโลกได้รับชมรับฟังกันค่ะ
เออเป็นกำลังใจให้น้องแคทด้วยนะครับ สุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะ